สวัสดีครับผม Tan Weerapol ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ถามว่ามาทำอะไรไปดูกันเลยครับผม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศพัฒนาทักษะชีวิตขึ้น ในหัวข้อการออกแบบและพัฒนาสารสนเทศเพื่องานมัลติมีเดียและแอนิเมชันชื่อยาวจังเลยครับ และยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาครับ
ในหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศจะมีนักศึกษาที่เข้ามาเรียนอยู่สอง
ครับ
สองแขนงสองกลุ่มนะคะ
ครับผม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเรียกว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็หลักสูตรเราก็พัฒนา เพื่อให้บัณฑิตจบไปเป็นอาทิเช่นโปรแกรมเมอร์หรืออาจจะเป็น Network Admin หรืออาจจะเป็น
ครับผม
Webmaster อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกแขนงหนึ่งก็คือกลุ่มเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ
ครับ
เป้าหมายของการเข้ามาเรียนแล้วก็ของการผลิตบัณฑิตก็คือ เพื่อให้เป็นนักมัลติมีเดีย นักแอนิเมชัน
ครับผม
กราฟิก graphic design ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ถือว่าได้รับความสนใจในในปัจจุบัน
ครับ ครับผม
อาจจะเนื่องมาจากว่าสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือนักศึกษาคนสนใจเรียนมากขึ้นนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นไปตามเทรนด์ด้วย
ครับ อาจารย์มองในเรื่องของเทคโนโลยีมัลติมีเดียมองการไกลยังไงครับผม
ตั้งแต่โควิดนะคือคือเห็นความสำคัญของอันนี้เลย
ครับ
คือในฐานะที่เป็นผู้สอนปกติเราเรียนเรียนในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เราอาจจะใช้วิธีการที่แบบเข้าถึงผู้เรียนได้ง่าย
ครับ
แต่ในในยุคปัจจุบันที่มีโควิดเข้ามาเนี่ย ในเรื่องของการเรียนการสอนมันก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบอะก็คือต้องมีสื่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สื่อดิจิทัล โดยเฉพาะเรื่องของการเรียนที่นักศึกษาจะจะเข้าถึงเข้าถึงบทเรียนหรือว่าสามารถที่จะทบทวนบทเรียนได้
ครับ
อันนี้ก็คือต้องต้องอาศัยเทคโนโลยี
ต้องพึ่งเทคโนโลยี
ใช่ค่ะในการผลิตสื่ออันนี้แหละคือคิดว่า
ครับ ครับ
มันเป็นจุด จุดที่ทำให้หลายๆหลายๆอย่าง
ครับ
มุ่งมาสู่คำว่ามัลติมีเดียเทคโนโลยีพวกนี้ค่ะ
ครับ สำหรับวันแรกนะครับ ผมปูพื้นฐานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอด้วย footage ที่ผมเตรียมไว้ และให้นักศึกษาลองถ่ายหน้ากล้อง แล้วนำไปฝึกตัดต่อด้วยตนเอง ลองไปดูผลงานของนักศึกษากันหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวิษณุชื่อเล่นชื่อบาสครับ
ชอบผู้ชายแบบไหน
สูงยาวเขาดี
แล้วคุณจะเติมมากกว่านี้อีกไหมครับเนี่ย
แน่นอนนะ จนกว่าจะได้แน่นอนนะ
การเตรียมงานและการถ่ายจริง ผมให้นักศึกษาจับกลุ่มกัน สองถึงสาม คนนะครับ และเลือกหัวข้อที่ต้องการที่จะนำเสนอเอง ซึ่งจะเห็นว่านักศึกษาเนี่ยกำลังประชุมทีมเพื่อวางแผนการถ่ายกันอย่างสนุกเลย ก่อนที่แต่ละกลุ่มจะแยกย้ายกันไปถ่ายจริง
ตอนนี้ผมกำลังรอดูผลงานของนักศึกษาอยู่นะครับว่า หลังจากที่ผมเนี่ยได้ให้นักศึกษาจับกลุ่มกัน แล้วก็หาไอเดียให้แต่ละกลุ่มเนี่ยลองคิดดูว่าจะนำเสนอคอนเทนต์อะไรแนวไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวแนะนำสถานที่ต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับ ก็รอดูผลงานของนักศึกษากันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละกลุ่มก็ create กันดีนะครับ มีการทำ storyboard กันด้วย มีการวางแผน นำเสนอเปิดอะไรยังไง สิ่งที่ผมเห็นก็คือนักศึกษามีการเล่นเทคนิคกล้อง มีการเล่าเรื่อง มีการแตกช็อตของงานของตัวเองนะครับ
ทำเกี่ยวกับ vlog ค่ะ vlog แนะนำ VRU ค่ะ ตอนนี้นะคะเขียน story แล้วก็ทำตาม story ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนขั้นตอนแนะนำแนะนำตัวปิดแล้วค่ะ แล้วก็เราจะขึ้นไปตัดต่อกันแล้วค่ะ
ทำเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำหอพักครับ ไปถ่ายที่ ข้างหลังมอ มีปัญหาบ้างครับ บางจุดก็ถ่ายไม่ถูกบ้างครับ พูดผิดประมาณนี้ครับ
สถานสถานที่ต่างๆภายใน VRU ประมาณนั้นน่ะ พร้อมนะ เฮ้ยทำไมไม่พร้อมวะ นะครับผม
วันนี้ผมจะพาไปดูตึก VRU กันนะครับ
ไปดูกันเลย
เมื่อแต่ละกลุ่มวางแผนและถ่ายทำเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำ footage มาตัดต่อในห้องเรียนครับ แต่ละกลุ่มก็มีไอเดียในการนำเสนอและลูกเล่นต่างๆที่น่าสนใจ บางกลุ่มก็มีการบันทึกเสียงให้กับงานวิดีโอด้วย
ตอนนี้เป็นขบวนการของการตัดต่อนะครับ ผมก็ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มได้ช่วยกันมาตัดต่อ แต่จริงๆแล้วก็ ตามความถนัดของนักศึกษาเลยว่าจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ แต่ว่าผมก็จะให้กฎเกณฑ์ในการทำอยู่นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ
เกี่ยวกับ Metaverse ค่ะ โลกเสมือน ด้วยความที่เราเรียนเทคโนโลยีเนาะอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ Metaverse ก็เป็นอีกเทคโนโลยีมาใหม่ค่ะ ที่ทั่วโลกให้การสนใจแล้วก็จับตามองแล้วรู้สึกว่าเราก็ควรจะเดินตามมันไปได้แล้วค่ะ ค่ะเหลือแค่ตัดต่อใส่ sound แล้วก็ประกอบงานค่ะ
นี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับผมกลุ่มนี้
มันจะเป็นการแนะนำสถานที่ครับผม ถ่าย insert ถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็พากย์เสียงด้วยครับ
งานเราถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่
เปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจับให้เสียงกับวิดีโอมันแบบสอดคล้องกันกำลังตัดต่ออยู่ครับ
ใกล้เสร็จยัง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลืออัดคลิป เอ้ยเหลืออัดเสียง เหลืออัดเสียง อัดเสียงก็ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ใส่เทคนิดหน่อย
ถึงเวลาต้องโชว์ผลงานกันแล้วนะครับทุกคน ผมให้นักศึกษาออกมา present แต่ละกลุ่มครับ ไปดูผลงานบางช่วงบางตอนของนักศึกษากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมทิวบาสก๊อตนะครับผม
วันนี้ผมจะพาไปดูตึก VRU กันนะครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ตึกที่หนึ่งนะครับผม ตึกศูนย์ภาษานะครับ ตึกนี้จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับผม ฝั่งศูนย์ภาษากับฝั่งไอทีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตึกร้อยปีนะครับ ชั้นแรกจะเป็นร้านปริ้นเอกสารนะครับผม แล้วจะมีร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ มีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ รวมถึงร้านขายของกินเล่นและร้านขายน้ำนะครับผมที่คอยให้บริการนักศึกษานะครับผมมีม้านั่งไว้ให้นั่งพักผ่อนพูดคุยทำกิจกรรมต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพากันไปจับโปเกมอนนะครับ ที่เรือนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะครับ ไปลุยกันเลย
สวัสดี เราชื่อมุก เราอ่ะมีเพื่อนสนิทสองคนนะ ชื่อพลอยกับนิ้งพลอยเป็นยังไงเหรอ นิ้งเป็นยังไงเหรอ
วันนี้ผมจะมาแนะนำหอพักภายใน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ ส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนหอพักชาย จะมีตึกสองตึก แล้วก็จะมี จะมีโรงอาหารอยู่ อยู่ตรงกลางระหว่าง ตึกตึกหอชายด้านหน้ากับตึกหอชายด้านหลังนะครับ
ในขณะที่โลกแห่งความเป็นจริงกำลังพัฒนา ก่อสร้าง และฟื้นฟู คุณรู้หรือไม่ว่ามีโลกอีกใบกำลังเกิดขึ้น เทคโนโลยีเดินหน้าตลอดเวลา และถ้าคุณหยุดเดินแม้แต่ก้าวเดียว คุณคือคนที่ช้ากว่า เมตาเวิร์ส โลกเสมือนจริงในอนาคต คุณคิดว่า โลกใบนี้สวยงามแล้วหรือยังคะ แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณสามารถกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง และในวันนี้ เทคโนโลยีก็สามารถพัฒนาจนมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วนะคะ Metaverse โลกเสมือนจริงอีกใบที่คุณสามารถกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสิคะ
คลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทำได้ดีเลย
หลังจากที่ present กันทุกกลุ่มแล้ว นักศึกษาทำออกมาได้ดีเลยกับระยะเวลาที่จำกัด บทสุดท้ายที่ผมแนะนำคือการออกแบบปกคลิปให้น่าสนใจขึ้น ก่อนที่จะอัพ YouTube ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับการอบรมครั้งนี้ครับ
อาจารย์ครับอยากจะฝากถึงผู้ที่อยากจะเรียนมัลติมีเดียและก็แอนิเมชันนะครับ อยากให้มาเรียนยังไงครับผม
ขอเชิญชวนนะคะนักเรียนที่จบม หก เทียบเท่าม หก ก็ได้
ครับ
นะคะหรือผู้สนใจเข้ามาเรียน ไอ ที ในแขนงของเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะคะเนื่องมาจากว่าก็อย่างที่บอกค่ะยุคปัจจุบันอะไรก็เป็นเทคโนโลยีอะไรก็เป็นดิจิทัล
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็หนีไม่พ้นเรื่องเหล่านี้แน่นอนค่ะเรียนไปเมื่อค้นพบตัวเองอาจจะคิดว่าตอนแรกอาจจะคิดว่าตัวเองไม่ถนัดหรือแบบไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆถ้าถ้าได้เข้ามาสัมผัสนะคะคิดว่าไม่ยากเกินเกินความสามารถของพวกเราทุกคน
ครับ ครับ และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ผมได้เป็นวิทยากรในการอบรมให้กับน้องๆนักศึกษาทั้งมัลติมีเดียแอนิเมชันแล้วก็น้องๆ ไอ ที นะครับซึ่งผมก็ได้อบรมตั้งแต่เรื่องของ Pre-Production Production แล้วก็ Post Production นะครับก็สนุกดีนะครับน้องๆก็ให้ความสำคัญในการเรียนเป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตั้งใจกันทุกคนเลย สุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับว่าครั้งหน้าจะทำอะไรต่อไปหรืออาจจะไปเที่ยวหรืออะไรก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม